ล่าสุด ดำนาก็ไม่มาร่วมลุงพลร่ำไห้พูดถึงแม่ชมพู่เป็นไปได้ยาก หลานเดินไปตายเอง ไร้เงาแม่น้องชมพู่ร่วมดำนากับลุงพลและชาวบ้าน ประเพณีลงแขกดำนาเพื่อสร้างความสมานฉันท์ที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งทางผู้ว่ามุกดาหารชวนชาวบ้านและลุงพลมาร่วมดำนา นายชัยพลวิภาหรือลุงพลให้สัมภาษณ์ขณะไปร่วมกิจกรรมว่าตำรวจไม่ได้มีการเรียกไปสอบอะไรเพิ่มอีก ส่วนกรณีรองผบ.ตร.เผยในการมาธิการถึงคดีน้องชมพู่ลักษณะเหมือนน้องชมพู่จะเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองบนเขาภูเหล็กไฟนั้นลุงพลเผยว่าเป็นไปได้ยากเพราะจุดที่เจอศพน้องชมพู่อยู่สูงเกิน ส่วนที่น้องจะเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองหรือมีคนพาขึ้นไปจนเสียชีวิตลุงพลเผยว่าตอบยากเพราะไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงพลยอมรับที่พูดว่าจะไม่อยู่หมู่บ้านกกอกแล้วเพราะน้อยใจ แต่ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นแล้ว คงไม่จากหมู่บ้านไปไหน ส่วนที่สังคมมองว่าคนในหมู่บ้านกำลังแตกแยกกันจากคดีน้องชมพู่ลุงพลเผยว่าชาวบ้านกกอกรู้กันดีว่าเราอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย คงต้องใช้เวลาจะให้กลับมาเหมือนเดิม ที่ผู้ใหญ่มีการจัดให้ดำนาร่วมกันกับชาวบ้านเพื่อให้ทุกคนรวมใจก็อาจจะทำให้ดีขึ้น อยากให้แม่ชมพู่มาด้วยแต่เขาไม่ได้มา มาแล้วอยู่กันคนละมุมก็ได้ ถ้าไม่อยากอยู่ใกล้ผมทุกวันนี้ก็แทบไม่ได้คุยกัน เมื่อถามว่ายังรักยังห่วงกันอยากให้กลับมาเป็นพี่น้องครอบครัวเหมือนเดิมหรือไม่ ลุงพลเผยทั้งน้ำตาไหล พร้อมทางพยักหน้าเมื่อถามว่าเป็นไปได้ที่จะคุยกันไหมลุงพลร่ำไห้ เผยเสียงเครือว่าถ้ามันผ่านพ้นไปก็ต้องใช้เวลา ส่วนที่ตากับยายจะนัดให้มาพูดคุยกันรอให้อารมณ์เย็นลงกันก่อนนั้น ลุงพลยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ร้อน ตัวเองก็อยากคุยตั้งนานแล้วแต่แม่น้องชมพู่เขาไม่พร้อม ก็ไม่อยากจะบังคับเขา เมื่อถามว่าหากสุดท้ายความผิดมาตกที่ลุงพลจะทำอย่างไร ลุงพลกล่าวว่าถ้าเป็นแบบนั้นตำรวจคงทำไม่ถูก ส่วนที่ตัวเองจะไปบวชก็ยังยืนยันเหมือนเดิม ถ้าทุกอย่างไม่ตกมาที่ตัวเอง ก็จะบวช ก็ต้องไปหาวันด้วย ทั้งนี้ไม่คิดหนีไปจากหมู่บ้าน ยิ่งหนีก็ยิ่งน่าสงสัย ต้องใช้เวลาเพราะคดีนี้ ไม่ใช่ว่าจบใน 2-3 เดือนแล้วทุกอย่างจะคลี่คลาย ต้องรอหลายปีเพราะมีเรื่องของคดีความอยู่ ด้านป้าแตนเปิดเผยว่าตั้งแต่เกิดเรื่องตนก็ยังไม่ได้คุยกับแม่น้องชมพู่ ก็มีแต่คุยกันผ่านแม่ตลอด วันนั้นตนไปทำบุญที่คำชะโนดมา ตนยังเอาพระมาฝากน้อง2 องค์ แต่ฝากผ่านแม่ไป เพื่อให้พระองค์นั้นคุ้มครองน้องให้มีสติ ซึ่งตนก็ยังรัก แม่น้องชมพู่เหมือนเดิม เพราะถือว่าเป็นน้องสาว ตนก็อยากฝากถึงน้องสาวว่าทำอะไรก็ให้มีสติ ทำอะไรให้นึกถึงครอบครัวด้วย ส่วนเรื่องที่จะมานั่งคุยกันพร้อมหน้า พร้อมตานั้นก็เป็นไปได้ ถ้าแม่น้องชมพู่พร้อมคุย ยายจะรู้เสมอว่าตนพร้อมที่จะคุย แต่แม่น้องชมพู่ก็จะเป็นแบบลักษณะถามคำตอบคำ ตนก็อยากจะให้น้องนึกถึงความรักที่มีต่อกันและความสามัคคีเหมือนแต่ก่อน ทฤษฎีใหม่ชมพู่ตายส่อถูกอุ้มทิ้งเขากลางทาง ชาวบ้านชี้ทำได้ วันหายค้นไม่ทั่ว เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมทีมข่าวได้ทดลองแหวกหญ้าเพก ซึ่งเป็นหญ้าชนิดเดียวกันกับบริเวณพบศพน้องชมพู่ และทดลองนั่งในพงหญ้า เพื่อจะดูร่องรอยว่าแตกต่างกันหรือไม่ หรือร่องรอยจะเป็นอย่างไร หลังจากที่มีชาวบ้านพบร่องรอยแหวกหญ้า และร่องรอยการนั่งบริเวณจุดพบกางเกงน้องชมพู่ โดยการทดลองเริ่มจากการให้ผู้สื่อข่าวเดินแหวกหญ้าธรรมดา พบว่าหญ้าเอนตัวไปด้านข้าง เป็นรอยแคบๆและหญ้าก็ไม่ได้ล้ม จากนั้นทีมข่าวทดลองเดินแหวกหญ้าแล้วลองนั่ง ซึ่งจุดที่ช่างภาพยืน อยู่ห่างจากจุดที่ผู้สื่อข่าวนั่ง 10 เมตร ระยะสายตามองเห็นศีรษะผู้สื่อข่าวชัดเจน และหลังจากผู้สื่อข่าวลุกขึ้น พบว่าหญ้าในจุดที่นั่งมีการล้ม และเห็นร่องรอยอย่างชัดเจน เมื่อทีมข่าวได้สรุปหลักฐานการที่พบบนเขาภูเหล็กไฟจังหวัดมุกดาหารจึงปรากฏดังรายละเอียดต่อไปนี้ วันที่ 14 พฤษภาคม พบรองเท้าและกางเกงขาสั้น 15 พฤษภาคม พบสายเปลสีฟ้า แหวน 23 พฤษภาคม พบรถของเล่น 24 พฤษภาคม พบเศษเสื้อลายพราง 1 มิถุนายน พบถุงเท้า และพบปลอกมีด PVC 2 มิถุนายน พบขวดลูกอม 5 มิถุนายน พบถุงขนม กล่องนมถั่วเหลือง กล่องนมเปรี้ยว นายสมบัติอวนวังชาวบ้านที่เจอศพคนแรกกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ที่คนร้ายอาจพา ตัวน้องชมพู่ไปซ่อนไว้ในจุดใดจุดหนึ่ง ในวันที่ 11-12 พฤษภาคมก่อนนำตัวน้องชมพู่ไปปล่อยไว้ที่จุดพบศพดังกล่าว ตนคาดว่าคนร้ายน่าจะปล่อยน้องไว้ที่ใดที่หนึ่ง จากนั้นเด็กก็เดินขึ้นไปที่จุดพบศพเอง เนื่องจากตามร่างกายน้องชมพู่มีรอยขีดข่วน ส่วนเรื่องซองขนมรถแบ็คโฮของเล่น ตนก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าจะเกี่ยวข้องกับการที่คนร้ายเลี้ยงดูน้องชมพู่ให้อาหารน้องชมพู่กิน รวมถึงพาน้องชมพู่เล่นของเล่นหรือไม่ เพราะเขาภูเหล็กไฟเป็นป่าเปิด มีชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่มากันจำนวนมากเช่น รองเท้าก็เป็นยายตุ่น คนต่างถิ่นที่เป็นคนพบเจอคนแรก ด้านนายคล้ายเงินนาม ชาวบ้านบ้านกกอกอีกรายให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่าหากคดีน้องชมพู่มีคนร้าย ตนก็คิดว่า อาจจะมีความเป็นไปได้ที่คนร้ายจะนำน้องชมพู่ไปซ่อนไว้ที่ใดที่หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยให้เดินไปจุดเจอศพด้วยตัวเองเนื่องจากตนคาดเดาจากสภาพศพของน้องชมพู่ที่มีรอยขีดข่วนตามร่างกาย น้องชมพู่น่าจะมีบางช่วงที่เดินป่า นายชัยพลวิภากล่าวว่าตามข้อสันนิษฐานว่าน้องชมพู่อาจจะถูกนำไปซ่อนจุดหลังโรงเรียนกกอก จุดที่เจอกล่องนมตนคิดไม่ออกจริงๆว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่ หากของที่เจอใหม่อยู่ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ แต่หากกล่องนมเก่าแล้วก็อาจจะไม่เกี่ยวข้อง ส่วนตัวไม่แน่ใจว่าซองขนมแบบนี้น้องชมพู่เคยกินหรือไม่ ตนเดาไม่ออกจริงๆว่าน้องชมพู่จะถูกเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน รวมทั้งของเล่นที่เจอว่าจะเกี่ยวหรือไม่ตนก็ไม่แน่ใจ เพราะไม่ทราบว่าจุดที่เจออยู่ตรงไหนเป็นเรื่องที่คาดเดายาก นอกจากนี้ทีมข่าวได้สรุปความเห็นปมนำเด็กไปซ่อนก่อนพาขึ้นเขาสำหรับผู้ที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ มีอยู่เพียงหนึ่งคนได้แก่นายสมบัติ ผู้ซึ่งไปพบเป็นศพเด็กคนแรก ส่วนคนอื่นๆยังเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมทีมข่าวสอบถามนางจำลองแดนกาไสชาวบ้าน ตามข้อสันนิษฐานว่าชมพู่อาจจะถูกนำไปซ่อนจุดหลังโรงเรียนกกอกที่เจอกล่องนมเปิดเผยว่า มีโอกาสเป็นไปได้ที่จุดพบกล่องนมขนมอาจจะมีการนำน้องชมพู่มาซ่อนเอาไว้ เนื่องจากหากไม่มีการเลี้ยงน้องชมพู่ก่อนจะตาย เชื่อว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันแรก คนอาจจะไปค้นหาแถวนั้นก็จริง แต่เมื่อคนร้ายได้ยินเสียงก็อาจจะเคลื่อนย้ายศพน้องชมพู่หนีไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้คนที่ไปหาเห็น เพราะคนที่ไปหาก็ตะโกนเรียกไปด้วย เรื่องเสียงปริศนาตนคิดว่าเป็นไปได้ที่คนมาทำสวนกับคนมาหาน้องชมพู่อาจจะคุยกัน หรือตะโกนหาชมพู่แล้วได้ยินเสียง เพราะตนเคยไปหา แล้วคนที่อยู่บนเขาได้ยินเสียงคนคุยกันในสวนมัน ซึ่งได้ยินเสียงค่อนข้างชัดเจนส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะใช่เสียงคนร้าย เพราะหากเป็นคนร้ายคงไม่ร้องไห้ให้คนได้ยิน หากตนเป็นคนร้ายก็คงจะต้องเงียบ ส่วนคนไปหาของป่าก็ยิ่งไม่มีเพราะตอนนั้นข่าวชมพู่เริ่มดังไม่มีใครหาของป่า ใครพาเด็ก3 ขวบขึ้นภูเหล็กไฟ แม่น้องชมพู่ท้าทีมชันสูตรพิสูจน์ความจริง เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย3 ขวบที่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ เห็นด้วยกับตำรวจที่ยังสืบสวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่เพราะเป็นทีมที่ลงพื้นที่และจนถึงเวลานี้แม่ก็ยังเชื่อว่า เป็นไปไม่ได้ที่น้องชมพู่จะเดินขึ้นไปเอง ต่อให้น้องหลงป่าเองก็ไปไม่ถึงจุดที่พบศพ และแม่ยังคิดว่าน้องน่าจะเสียชีวิตแล้ว จึงมีคนนำศพขึ้นไป ถ้าไปถึงจุดบริเวณนั้นได้ น้องกินไข่เจียว กินน้ำส้มแค่นิดเดียว ไม่น่าจะมีแรงเดินขึ้นไปถึงจุดนั้น ถ้าต้องไปคนเดียวไม่มีใครพาขึ้นไปแล้วหลง ก็น่าจะเจอตั้งแต่วันแรก ที่น้องชมพู่หายไปตั้งแต่วันแรก แม่น้องชมพู่กล่าว ส่วนผลการชันสูตรของแพทย์นิติเวชที่รายงาน ต่อคณะกรรมาธิการการยุติธรรม การกฎหมายสิทธิมนุษยชน ที่ออกมาระบุว่าน้องเสียชีวิตเองไม่พบร่องรอยฆาตกรรม การเสียชีวิตจากการขาดอาหารขาดน้ำแม่จะปรึกษาญาติครอบครัวและตำรวจว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่ส่วนตัวอยากให้ทีมแพทย์ที่ชันสูตรและสันนิษฐานว่าน้องตายเอง อยากให้ลงมาดูลงพื้นที่ มาพิสูจน์โดยสมมุติตัวเองเป็นชมพู่กินน้ำส้มไข่เจียวนิดเดียว กินตอน 7 โมงเช้าแล้ว 9 โมงขึ้นเขา โดยไม่ต้องมีน้ำลองดูว่าจะไปถึงไหมแม่น้องชมพู่ตั้งข้อสังเกต แม่น้องชมพู่กล่าวอีกว่าถ้าใครที่ยังไม่ลงพื้นที่อาจจะสมมุติฐานว่าน้องขึ้นไปเองได้ แม่จึงต้องการให้ลงมาดูด้วยตัวเองว่าเด็ก3 ขวบจะเดินไปได้จริงหรือไม่ ผลการชันสูตรที่ออกมาค้านสายตา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยหาคำตอบ ให้ตัวเองได้อย่างไร ส่วนกรณีที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า คดีบางคดีหากไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด อาจจะต้องหยุดพักคดีเพื่อรอหลักฐานใหม่ แม่บอกว่าถึงวันนั้นเชื่อว่าตำรวจจะบอกแม่เองว่าทำไมต้องหยุดพักทำคดีนี้ ส่วนกรณีที่ตำรวจตั้งเป้าว่าจะจับคนร้ายให้ได้ เชื่อว่าเป็นการให้กำลังใจกับพ่อแม่ครอบครัว และแม่ก็อยากให้กำลังใจตำรวจ เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องตำรวจให้กำลังใจครอบครัวตลอด ดูแลอย่างดี แม่จะไม่กดดันการทำงานของตำรวจ แม่ยังขอความเป็นธรรมกับสังคม ให้ความยุติธรรมกับแม่ด้วย ถ้าพ่อแม่ชมพู่เป็นคนฆ่าลูกไม่ดึงเรื่องไว้จนถึงวันนี้ ด้านนายชาญวงศ์ศรีชา อดีตผู้ใหญ่บ้านกกอก ตาของน้องชมพู่ได้เปิดเผยหลังทราบผลการสรุปจากกรรมาธิการการกฎหมายว่า ตายังนั่งยันนอนยันว่าเป็นไปไม่ได้ ตามข้อสันนิษฐานว่าเด็กจะขึ้นไปเอง หากขึ้นไปเองในช่วงที่มีการค้นหา ทั้งหมู่บ้านระดมคนทั้งตำบลกว่า 200 คน ปูพรม ตั้งแต่ 11-14 พฤษภาคม เหตุใดถึงไม่พบน้องชมพู่ แต่เวลานี้ก็ยังรอคำตอบ และอยากจะรู้ว่าใครทำให้น้องเสียชีวิต และใครพาขึ้นไป